สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม พระปิดตามหาลาภ เสาห้า หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ ครับก็เป็นพระปิดตาหล่อฉีดนะครับ ด้านล่างนะครับก็เป็น ยันจานนะครับ ด้านหลังเป็นอักขระยัน นะครับ ที่หลวงพ่อใช้เป็นประจำครับยันนะทรหดครับ พระสายหลวงพ่อเปิ่นนะครับส่วนใหญ่จะเป็น สายเหนียวคงกระพันนะครับ ประสบการณ์มากมายนะครับที่ ได้ประสบพบเจอกันมานะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยสูง ครับ ตัวหลวงพ่อเองเป็นพระผู้มีเมตตาสูงมากครับกับลูกศิษย์ลูกหากับประชาชนทั่วไปนะ